เอาจริงๆถ้าให้สารภาพตรงๆเลยอยู่ที่ไทยเวลาหนูไปทำงานในแต่ละวันอะหนูแต่งตัวเหมือนหลับตาหยิบอะ
ฮะ
<laughs> เหมือนหลับตาหยิบจริงๆ แล้วบางทีชุดหนูจะแบบเสื้อสีแดงกางเกงสีเขียว ไอ้พันธุ์เคยพูดอยู่
อ่าใช
อะไรอันนั้นอะหนูไม่ได้ตั้งใจ
่
ใช่
เรียกได้ว่ากระทิงเห็นในแค่
ใช่ตอนนั้นคือหนูก็แบบเอ้ยทำไมแต่งตัวงี้วะ แต่ก็สนุกดีอะรู้สึกว่าการแต่งตัวในแต่ละวันมันทำให้เราจำชุดนั้นได้อะเราเลยจำความทรงจำในวันนั้นได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในรายการติดตะกร้านะคะ วันนี้มาเจอกับแบบว่าศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปที่บอกเลยว่าคนนี้เนี่ยมีความแบบแซ่บความเปรี้ยว ตอนนี้ไปสู่คนที่ 3 แล้วนะคะ เพราะว่า FC เรียกร้องกันมามากเลย ก็คือน้องตาออมนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็คือน้องอ่ะเป็นคนที่แบบสไตล์ชัดมากรู้ป่ะ
โอ
คือไป้ดูใน IG คือแบบว่า มันกะกั่นจังวะเด็กคนเนี้ย แล้วชี้เจอล่าสุดที่งาน ELLE
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
พี่ฝนเสื้อตัวเท่านี้กางเกงนี่ เปรี้ยวมากลุคนั้นน่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเวลาไปแบบไปชุดแบบไปงานอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราเลือกชุดเองนะ
จริงๆ ถ้าออกงานจะมีสไตลิสต์คอยเลือกให้ค่ะ
อ่า
แต่ว่าเขาก็จะถามเราแหละว่าเราแบบ self ไหมเรามั่นใจไหมอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มาเลยใส่ได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อุ้ยดีอ่ะดีอ่ะ เริ่มแรกเดิมทีที่เราแบบเริ่มแต่งตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
จริงๆอ่ะชอบเป็นคนใส่อะไรที่แบบว่าทะมัดทะแมงอ่ะแบบว่าขยับตัวง่ายใช่
feel กางเก งอะไรอย่างงี้
ซึ่งตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วนิสัยของหนูอ่ะไม่ได้เป็นคนสำรวมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าแบบใส่กระโปรงขาสั้นแล้วนั่งอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอออาจจะไม่เหมาะก็จะใส่อะไรที่แบบว่าเหมือนเราขยับตัวง่ายแฟชั่นในแต่ละปีแต่ละปีก็เปลี่ยนไปเรื่อยแต่ว่าก็ยังคงความแบบว่าขยับตัวง่ายทะมัดทะแมงอยู่อะไรอย่างงี้
ค่ะ แสดงว่าถ้าเกิดเราแต่งตัวที่ประเทศไทยกับต่างประเทศคือไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกัน เอาจริงๆถ้าให้สารภาพตรงๆเลยอยู่ที่ไทยเวลาหนูไปทำงานในแต่ละวันอะหนูแต่งตัวเหมือนหลับตาหยิบอะ
ฮะ
<laughs> เหมือนหลับตาหยิบจริงๆ แล้วบางทีชุดหนูจะแบบเสื้อสีแดงกางเกงสีเขียว ไอ้พันธุ์เคยพูดอยู่
อ่าใช
อะไร
่
อย่างพี่ออมอะไรเงี้ยก็จะเป็น sexy fierce เขาจะแบบมีความ fierce ตั้งแต่เดบิวต์อะพี่ออมก็คือหน้าม้าสีเขียวนะคะ ตรงเนี้ยแล้วก็เป็นคนที่แต่งตัวตามใจ อย่างเช่นวันหนึ่งมีวันหนึ่งซ้อมเต้น ใส่เสื้อสีแดง กางเกงสีเขียวรองเท้าสีเหมือนเหลืองนีออน
เฮ้ย
มาด้วยกัน หนูก็ ว้าว ไม่เคยเจอใครแต่งตัวแบบนี้แล้วแบบ แล้วมันจึ้งอ่ะเออจริง
เซอร์ไพร ส์ อันนั้นอ่ะหนูไม่ได้ตั้งใจคือเราเป็นคนชอบทำอะไรไวๆแล้วก็เหมือนเอาสบายที่สุดอะเราก็จะหยิบแบบอ่ะอันนี้อันนี้ซึ่งเราไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่เข้าด้วยนะเราสบายใจอะเออเราแบบเรา
ค่ะ มันสีไหนยังไงมันแบบมันอย่างเช่นอะเขียวเงี้ย
มันสบายตัวแบบ อ่ะอุ๊ยอันนี้เป็นคู่โปรดหนูมากเลยนะหนูใส่ทุกวันเนี่ยหนูจะใส่รองเท้าสีเนี่ยทุกวันเพราะว่า
มีเจลลี่แบน
ใช่ <laughs> มันมีหลุดไปแล้วบ้างอันนี้หนูเพิ่งซักเลยนะเพื่อที่จะแบบมาออกรายการโดยเฉพาะ
โอ้
อะอย่างสีเนี้ยแล้วเรา
ย
ค่ะ
จะหมวกไหมหมวกเขียวนี้ด้วยมา
ได้ก็ได้ถ้าเราอยากจะใส่อะไรอย่างเงี้ยสี่ชุดในแต่ละวันอะมันส่ง energy ให้เราด้วยนะพอมันแบบมันจี๊ดจ๊าดมันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกสดชื่นอะแบบโอ้วันนี้สดชื่นจังอะไรอย่างเงี้ยหรือวันไหนที่เราอยากเท่ๆ cool ๆอะมาออกรายการเราก็จะคุมโทนหน่อยแบบน้ำตาลขาวดำอะไรอย่างเงี้ยใช่อ๋อมีอีกลุคนึงตอนนั้นไปออกรายการพี่โอ๊ตค่ะใช่แล้วเขาให้แต่งตัวตามสไตล์ตัวเองเขาก็บีบมาว่าไปแคมป์
อ่า ค่ะ อ่า
ซึ่งไปแคมป์ของหนูดอกไม้ต้องมาแล้วหนูก็ใส่เป็นมันจะมีรูปอยู่เดี๋ยวแปะไว้ปึ้งเป็นชุดแบบสีส้มเหมือนสงกรานต์ชุดกับกางเกงสีเหมือนกันอะไรเงี้ย
โอ้โห
<laughs> ใช่
เรียกได้ว่ากระทิงเห็นใน
ใช่ตอนนั้นคือหนูก็แบบเออทำไมแต่งตัวงี้วะแต่ก็สนุกดีอะรู้สึกว่าการแต่งตัวในแต่ละวันมันทำให้เราจำชุดนั้นได้อะเราเลยจำความทรงจำในวันนั้นได้ดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ เฮ้ย่
ใช อะไรอย่างนั้น
ชี เป็น ชีอันสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นกับเพลงชีเหมือนชีจำได้ว่าในตอนนั้นที่เราฟังเพลงเนี้ยเรากำลังสถานการณ์นี้อยู่เช่นอกหักอยู่สถานการณ์แย่สถานการณ์ดีจะจำได้จากเพลงที่เราชอบฟัง
อืม ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คือจำได้จากลุคอ่ะคราวนี้มาดูหน่อยอย่างแรกที่อยากดูเลยคือหมวกอันนี้คือหมวกเยอะมากปกติเราเป็นคนชอบใส่หมวกใช่ไหม
ครับ ค่ะ ใช่ ชอบใส่
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าเป็นทรงเขาเรียกทรงอะไร
เออ
ทรงเก็ก
ใช่มันเป็นทรงแบบคืออันเนี้ยทรง
ไม่รู้อะแบบ
bucket อ่ะอันเนี้ยทรง bucket แต่ไอทรงพวกเนี้ยมันคือ
ใช่
beanie แต่มันเอาอยู่ยากมากนะชิใส่หมวกเนี้ยแล้วชิรู้สึกว่าหน้าชิกลม
ใช่ค่ะ ไม่โกม
มันใส่แล้วมันเป็น feel ไหนอ่ะ
<laughs> ขอหนึ่ง
ว้ายทำไมน้องใส่แล้วน่ารักอ่ะ
จริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ยใช่เอาผมแบบมานี่หน่อยก็จะแบบใช่ไหมแล้วหนูอะชอบใส่หมวกมากไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอะไม่ค่อยใส่อ c เซสซอรี่ที่เป็นแบบต้มหูสร้อยเท่าไหร่แต่หนูจะชอบใส่ prop ที่เป็นแบบหมวกอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้ขอติดตะกร้าพิกัดหมวกที่เราชอบซื้อร้านที่ชอบซื้อหรือว่าแบรนด์
อันเนี้ยซื้อที่สยามสยามดีโด
ก็คือทั่วๆไปเลย
ดีโดใช่
มีร้านประจำไหมคะว่าพิกัดอยู่แถวๆตรงไหนของลีโด
ลีโดชั้นสอง
ชั้นสอง
ถ้าขึ้นไปน่าจะมีแถวลีโดแบบร้านเก๋ๆเต็มเลย
อ่าพิกั่ดลีโดชั้นสอง
ใช อันนี้แฟนคลับซื้อให้
อุ้ยเราน่ารักมันเป็นเรามากเลย
แฟนคลับซื้อให้ใช่เหมือนเขารู้ว่าแบบเราชอบอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักทำไมน้องใส่อะไรก็น่ารักอ่ะเฮ้ยมันเป็นเราจริงๆอ่ะ
<laughs> ใช่ชอบหนูชอบมากอะไรเงี้ย
เอางี้มีหมวกไหนที่เรารู้สึกว่าทรงเนี้ยเราไม่รอดมีไหม
ไม่เคยใส่หมวกแล้วไม่รอดอะ <laughs> เดี๋ยวพี่ชีลองใส่นี่ลองใส่นี่อันนี้น่ารักมากหนูว่าเข้ากับพี่ชี
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ทำไมถึงบอกว่าอันนี้น่ารักมาก
นี่น่ารักเห็นไหมอะไรนะคะน่ารักไหม
น่ารักปะ
น่ารัก
น่ารักหนูว่าพี่ทรงนี้พี่ชีใส่รอด
อ่ะตาออมบอกแล้วว่าทรงนี้รอดทุบ่ไปทุบค่ะ
ใช ไปถูกค่ะ
เฮ้ยมันน่ารักอ่ะ
อันนี้แฟนคลับก็ซื้อให้เขาเหมือนเขารู้ว่าเราชอบหมวกเขาชอบแบบซื้อแบบทรงถักๆเงี้ยมาให้พอมีหมวกอะไรเงี้ยชุดมันดูเต็มอะสมมติว่าเราไม่ได้ใส่อ
เออ อุ๊ย ค่ะ เออ
c เซสซอรี่มันจะดูขาดอะไรสักอย่างแต่พอเราเติมหมวกไปปุ๊บมันแบบ
อืม
เต็มและอะไรอย่างงี้
อ่ะต่อไปแว่นคือมีเยอะมาก
ใช่
แล้วแว่นของน้องตาออมอ่ะคือบอกเลยนะเป็นทรงแบบ
แปลกประหลาด
เป็นทรงที่เอาอยู่ยากอยู่นะเนี่ยทรงเนี้ย
ใช่ คือหนูอะชอบซื้อแว่นชอบใส่แว่น เป็นอ c เซสซอรี่เดียวที่หนูจะซื้อ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็บางทีเราก็ชอบใส่แบบคาดหัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจะลงทุนกับแว่นมากสุด
ใช่ยอมซื้อแว่นแว่นเยอะมาก แล้วชอบมาก มีแบบสีสันเก๋ๆ แล้วก็เท่ๆอะไรเงี้ย
อันนี้ที่ถืออยู่นะทุกคนคือ5แบรนด์นะพี่ฝน
<laughs>
5แบรนด์นะ
หนูว่าอันเนี้ยเก๋เลยนะ แต่นี้เก๋มากพอแบบคาดผมมันแบบมันมี detail แบบอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบลุคมันก็จะดูเท่ขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือว่าใส่มันก็แบบเออมันเก๋อะมันเข้ากับชุด เพราะว่าด้วยความที่หนูชอบซื้อชุดที่เป็นแบบ detail แล้วพอแว่นมันเป็น detail มันก็แบบมันดูมีอะไรอะไรเงี้ยดูแบบโอ้เท่ครับอย่างเงี้ย
ชีเข้าใจละ4EVE เปรี้ยวนะ คือเขาจะไม่ซื้ออะไรที่แบบเป็นทรง basic ไม่มี
อันนี้ของ Vivienne Westwood ค่ะ
อ่า
ใช่ ซื้อที่อังกฤษอันนี้
โอเค
ใช่
ไปตามไปทุบตามน้องกันได้
ใช่อันนี้ก็จะแบบใส่แบบชีวิตประจำวันได้อะไรเงี้ยแบบว่าไม่ได้มี
อ่ะ
detail เยอะมากอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบเยอะๆนี่
อันนี้ก็จะแบบเรียบเรียบเรียบอุ้ยสวยอันนี้สวย
ใส่แบบทุกวัน เรียบๆใช่อันนี้สวยอันนี้แฟนคลับซื้อให้เหมือนกัน
เฮ้ย
แฟนคลับน่ารักเนาะ
ใช่ เขาเหมือนแบบเขารู้สไตล์เราอ่ะเขาก็จะแบบซื้อสิ่งที่เราชอบอย่างเงี้ย
แต่แฟนคลับเคาะได้ถูกหลายอันนะเพราะอันที่เอามาติดตะกร้านี่คือแบบเป็น
ใช่ใช่
item ที่แฟนคลับซื้อให้เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
น่ารักอ่ะ
ค่ะ
รองเท้าที่เห็นทุกคู่เนี่ย
ค่ะ
ตึกล้วนเลยนะ
ใช่4EVE ชอบใส่ตึกเพราะว่าจริงๆ4EVE
อ่า
ตัวเล็ก
อ่า
มันดูแบบดูสูงโปร่งคือเพราะว่าเราเป็นวงตัวเล็กไงเราก็จะหลอกสายตานิดนึงอืม
อ่ะขอคู่หนึ่งที่แบบใส่บ่อยมากที่เต้นเป็นบูทแบบ
เอาทุกวันนี่หนูใส่คู่นี้ทุกวัน
อ่า
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
อันนี้แฟนคลับซื้อให้ไหม
ไม่อันนี้ซื้อเองค่ะ <laughs> อันนี้ซื้อเองหนูใส่ทุกวันหนูใส่เต้นด้วยนะแบบส้นขนาดเนี้ย
โอ้
ฮะ
ใส่ซ้อมเต้น พี่เชื่อไหมว่าหนูใส่ซ้อมเต้นจนแบบมันมีวันหนึ่งที่หนูไม่ได้ใส่มาแล้วแบบเหมือนวันนั้นคือเราเต้นผิดกันเยอะมากจนเพื่อนบอกว่ากลับไปใส่รองเท้าเขียวเดี๋ยวนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้โหย
เขาเรียกอะไรน้ำหนักเท้ามันแบบความ stable มันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเหมือนเราชินกับอันเนี้ย
เฮ้ยอันเนี้ยคือรู้แล้วถ้าเกิดใครเจอตาออมที่ไหนก็แล้วแต่เราไม่แน่ใจตาออมปะวะ
ใช่ ใช่อันนี้เลย
ดูรองเท้าก่อนเลย
อันนี้เลยถูกต้องคือมันมีเหมือนครั้งหนึ่งหนูไปที่ไหนสักที่แล้วหนูแบบปิดหน้าปิดตาไปทำธุระอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนไปลงใน
ค่ะ
X แบบว่าเจอตาออมไม่แน่ใจว่าใช่ไหมแต่พอมองรองเท้าปุ๊บใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขารู้อ่ะเขารู้แล้วมันจะมีคู่เต้นที่คล้ายๆแบบนี้อันนี้หนูฝากสไตลิสต์ซื้อ
โอเค เหมือนอันเนี้ยมันจริงๆมันเหมือนเป็นแบรนด์ต่างประเทศนะแบรนด์เนี้ย
อ้าวจริงเหรอคะ
ใช่มีขายใน เหมือนพารากอนมีอันนี้ชื่อนะคะ
วิลเลียนป่ะคะ
วินเออ
อืม
วินวินเลียน
วิลเลียนใช่
คือไอ้แบรนด์เนี้ยที่ชีรู้เพราะว่าชีเคยซื้อรองเท้าแปลกๆของเขาเยอะมาก
อืมใช่ใช่ใช่
ไอ้แบรนด์เนี้ยจะแบบแปลกๆเยอะ
เน้นเก๋เน้นเก๋ใช
เน้นเก๋ใช่อยากดูตึกยีนอันนั้นเนี่ยตึกยีนก็ยี่ห้อเดียวกัน
่ อ่าใช่ค่ะอันนี้ตึกยีน
อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก
เหมาะ มอมนิดนึงนะคะ
ราคาประมาณเท่าไหร่
ไม่แพงนะแบบพันสองพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาเก๋แต่แบบเฮ้ยราคาเขาไม่แรงอันนี้ก็เป็น
เออ 2,000 ประมาณนี้
Crocs เหมือนกัน คือหนูชอบ้
อุ ย
Crocs มากไม่รู้ทำไม
แต่เราชอบแต่งด้วยนะแบบมี
ใช่ใช่มีแบบจงจริงอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
นู่นนี่นั่นแต่ง
Crocs อันนี้ก็จะแบบมีส้นขึ้นมาคือหนูชอบจนหนูรู้สึกแบบอยากให้ลูกค้าเข้าอ่ะ
นี่ คราวนี้เสื้อผ้า
บ้างค่ะ
ค่ะ
ดูกางเกงก่อนกางเกงก่อน
อันนี้ใช่ไหม
สไตล์
เฮ้ยกางเกง ทรงนี้ความยาวระดับนี้ที่ฮันน่าบอกว่าฮันน่าใส่ไม่รอด
ใช่
แล้วลุคไหนที่แบบเรารู้สึกว่าฉันพังเลยลุคนี้ไม่รอดเลยมีไหม
ลุคที่ไม่รอดจะเป็นลุคแบบกางเกงที่อยู่แค่ถึงหัวเข่าอะเคยกั้นใจแบบอยากลองเปลี่ยนลุคซื้อมาใส่แล้วก็ไม่ใส่อีกเลย
ค่ะ อ่ะ
ไม่ได้อะแบบไม่รอดอะชีวิตนี้ไม่ขอเกิดมาใส่ตัวนั้นอีก
อ๋อแฮนน่าจะไม่ชอบแบบนี้ใช
อันนี้คือเป็นแบ่บกึ่งยาวกึ่งไม่ยาวซึ่งมันยากจริงนะเว้ย
หนูชอบมาก เพราะว่ามันเท่อะอันเนี้ยเป็นแบรนด์ของแชปที่พวกหนูช่วยออกแบบ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่หนูขอ request เขาว่าหนูขอกางเกงทรงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ใส่กับเสื้อตัวนี้มันก็แบบมันก็เข้าอะ
เออ
อ่ะงั้นแปะพิกัดหน่อยเพราะว่ามันมีเขียนแบบตรงตาด้วยนะว่า 4EVE อ่ะ
หรือว่าจะ ใช่ใช่ CPH Chap ค่ะ เป็นคอลเลกชันที่
อ่ะ
4EVE ร่วมออกแบบด้วยก็ไปซื้อได้มีแบบของแต่ละคนด้วยนะ สไตล์ของแต่ละคนอะไรเงี้ยอันนี้
ยังมีอยู่ไหมอ่ะตอนเนี้ย
เหมือนน่าจะ
น่าจะมีอ่ะโอเค
มีอยู่เนาะน่าจะมีอยู่ค่ะใช่
เอาเหรอของมีของสไตล์หมดเลยเหรอ
ใช่ มีของแต่ละคนเลยว่าเหมือนแต่ละคนชอบแต่งตัวแบบไหนแล้วทางแบรนด์เขาก็จะแบบเอาไป adapt กับแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย
ชอบมากอ่ะคือข้างหลังมันจะมีเขียนว่า
ใช่
4EVE ด้วยคือแบบ
เป็น detail
ถ้าใครเป็นแฟนเนาะต้องจัดอ่ะ
ใช่เท่เท่เท่
เออเออ
เท
ค่ะ แล้วสีเขาเป็นสีแบบสีมันเก๋อะหนูชอบกางเกงยีนที่สีมอมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
่ อ่าอ่าต่อตัวถัดไป
ค่ะ สองตัวเนี้ยหนูให้เป็นแบบกระโปรงกับกางเกงกันตาย
ค่ะ
ฮะ
มันแบบเวลาคิดอะไรไม่ออกอ่ะจะหยิบมาใส่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นตัวที่เหมือนพอดีเราที่สุดอะความยาวกระโปรงแล้วก็อะไรอะแบบ detail อะไรอย่างเงี้ยปกติเวลาหนูใส่อะหนูเป็นคนเอวเล็กมากหนูก็จะต้องแบบเหมือนให้สไตลิสต์ช่วยเย็บอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเอวพอดีเป๊ะ
แล้วมีลุคไหนที่เรารู้สึกว่าอยากลองแต่งแบบนี้มานานแล้วแต่ยังไม่เคยลองมีไหม
หนูยังไม่เคยลองแบบแนว old money ใช่เพราะว่าคือ
อ๋อ
มันจะค่อนข้างต่างกับสไตล์ที่หนูแต่งทั่วไปอยู่เพราะว่า
เพราะเราชอบมอมมอม
เราชอบแบบมอมมอมแล้วก็แบบมี detail เยอะๆแต่ว่า old money มันจะแบบเรียบๆหน่อยแล้วก็เน้นแบบอ
เรียบ
c เซสซอรี่อะไรเงี้ยซึ่งเราเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่อ c เซสซอรี่ ใช
เออว่ะ
่
เออ
จริงจริงจริง
นั่นแหละ
เอออ่ะและอีกตัวหนึ่งกันตาย
อ่ะกางเกง กันตายกางเกงตาย
อันนี้ชอบมาก Pomelo ค่ะ เป็นสแล็กที่แบบว่ามันใส่กับอะไรก็สวย
สวยนะเนี่ย
cutting สวยมากหนูว่าพี่ชีน่าจะชอบมีขนแมวด้วย
เออสวยมาก ข้างหน้ามันแบบมันมี detail ตรงเนี้ยแล้วมันดูแบบมีอะไร
ใช่ ใส่แล้วดูขายาวมาก match แบบเสื้อเชิ้ตหรือว่าจะเป็นแบบเกาะอกเงี้ยมันก็เก๋อะเออ
ตัวเนี้ย
อัน
อยากดูอันเนี้ยอยากดูอันเนี้ย
ค่ะ อันนี้
มันยังไง
หนูชอบนะมันแบบเป็นเสื้อที่แบบ
เออมันน่ารักมากเลย
มันใส่ได้หลายสไตล์ใส่เท่ก็ได้นะ อันนี้หนูเคยใส่ตอนอยู่อังกฤษไปดูเทศกาลดนตรี Creamfields แล้วแบบหนูใส่กับแจ็คเก็ตสีดำอะไรเงี้ยแล้วก็กางเกงยีนแบบเฮ้ยมันเท่อะมันมีความ contrast ที่แบบอันนี้มันกลุยกายดูเจ้าหญิงใช่ไหมแต่พอใส่กางเกงยีนอย่างเงี้ยดูแบบเท่ขึ้นมาเลยใช่
เออ เออ คิดไม่ออกเลยอะว่าชุดนี้มันจะสามารถใส่กางเกงยีนได้กับ
อันเนี้ยหนูฝากสไตลิสต์ซื้อบางทีหลังๆหนูไม่ค่อยว่างไปซื้อเสื้อผ้าอะไรเงี้ยหนูก็จะแบบว่าแม่ถ้ามีแบบเออตัวไหนสวยๆส่งมาให้ได้นะอะไรเงี้ยเหมือนเขาเป็นร้านค้าเราอ่ะเขาก็จะส่งมาชอบตัวนี้ไหมอะไรเงี้ยเอาชอบตัวนี้ไหมเอาหรือว่าบางตัวที่
อ่า อุ๊ยเลิศ
เราอยากฝากเขาซื้อแบบเออตัวนี้แบบแม่ไปสยามไหมเข้าสยามไหมฝากซื้อแบบตัวนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อุ๊ยเก๋มาก
อื ม
อ่ะแล้วอย่างอันนี้ใส่กับอะไร
อันนี้ใช่ไหมคะจริงๆอันเนี้ยหนูชอบใส่กับกางเกงแบบเท่ๆจริงๆตัวเนี้ยใส่กับตัวแรกก็ได้นะคือพอข้างล่างมันเท่แล้วข้างบนมีความแบบ
ค่ะ อ่า เออว่ะ
ติดแบบ
อยากรู้ว่าถ้าตัวเนี้ยเป็นขนอย่างเงี้ยแล้วอะยังสามารถใส่กับถักๆอย่างนั้นได้ปะ
ติดอย่างเงี้ย ก็ใส่ได้นะถ้าจะใส่แต่ว่าถ้าเป็นหนูหนูจะใส่กับ beanie อย่างเงี้ย
อ่า
เออใส่กับ beanie เพราะว่ามันเป็นสีสันแหละหนูก็จะแบบ match อย่างงี้แล้วก็กางเกงอย่างงี้ก็จะดูแบบเออดูมีอะไรดูมีหลายสไตล์ในตัวเราอะไรอย่าง
อ๋อ
เป็น
งี้
เออ
คนกล้าแต่งตัว
เออเป็นคนกล้าเนาะแต่ละอันคือแบบเออไม่คิดว่าแบบมันจะรวมอยู่ด้วยกันได้อะแต่ก็เห็นว่ามีความหนังอยู่กระโปรงหนังคือ
อืม ใช่ใช่หนูชอบแบบหนู
อะไรอย่างนี้เหรอ
เออหนูชอบเสื้อผ้าที่มี detail ไม่ได้แบบธรรมดาเนี่ยเสื้อแต่ละตัวก็จะแบบมี detail ของมันอะไรอย่างเงี้ยกระโปรงก็จะแบบไม่ใช่กระโปรงแบบเนื้อผ้าธรรมดาก็จะเป็นกระโปรงหนังอะไรอย่างงี้
อ่า แล้วเรามีร้านที่เราชอบช็อปแบบประจำปะเพราะปกติเห็นบอกว่าชอบไปเดินช็อปใช่ปะ
ค่ะ
อืม
ส่วนมากอะหนูเดินที่สยามแล้วก็ random ไปเลยหนูไม่ได้มีแบบร้านประจำอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าวันหนึ่งที่หนูจะไปซื้อเสื้อผ้าหนูให้เวลาทั้งวันเลยนะให้เวลาตัวเองทั้งวันเลยแล้วก็เดินเดินเข้าทุกร้านเข้าทุกร้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีแบบร้านประจำ
ค่ะ เฮ้ยดีมากเลยอะแบบวันนี้ฉันตั้งใจจะไปช็อป
ใช่
energy เสื้อผ้าฉันมันส่งฉันไปช็อปอย่างนี้
ใช่ ถูกแล้วหนูเดินคนเดียวด้วยนะเดินคนเดียวถือคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยสนุกอ่ะเออหนูรู้สึกว่าพอมีเพื่อนมันยากขึ้นอ่ะเฮ้ยมึงแต่ว่าอันนี้มันอะไรอย่างเงี้ยเราจะเริ่มคิดอ่ะเออก็เลยชอบเดินช็อปคนเดียว
เฮ้ย อ่า เอางี้ ถ้าให้เลือกเพื่อนไปช็อปได้หนึ่งคนในวงจะเลือกใคร
คิดว่าน่าจะมายเออน่าจะมาย
ทำไมอ่ะ
เอาจริงมายเป็นคนที่อวยอุ้ยตาออมตาออมฉันว่าอันนี้เหมาะกับเธออะไรเงี้ยฉันว่าอันนี้เหมาะกับเธอแล้วใส่เก๋เอาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเออจะเป็นคนอวยอย่างเงี้ย
เยมายคือ
ยายไม้
มีเข็มฉีดยาพร้อมปักโอเค
ใช่ ชอบ ถูกมายนี่ฉีดยาให้คนในวงซื้อแบบหลายๆอย่างไปได้เยอะแล้วนะคืออาอายเออไปเข้าช็อปมิวมิวแล้วมันมีแบบรองเท้า
BA ไม่ต้อง
เออ ใช่รองเท้าเป็นแบบว่าหนังหนังสีขาวแบบส้นตึกอะไรเงี้ยแล้วมายก็จะแบบอ่ะอันนี้เหมาะกับเธอนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วคืออาก็เดินถือถุงมิวมิวมาทุกคนก็ตกใจแบบเฮ้ยปกติไม่ค่อยช็อปไม่ใช่หรอคืออาอายน้อยมากที่จะใช้เงินแต่มายสามารถทำให้น้องซื้อแบรนด์เนมได้อะไรเงี้ยแบบเก่งว่ะ เก่งอ่ะเป็นคนเก่งอ่ะเออใช่
เลิศ
ค่ะ
คราวนี้ก็ได้ดูน้องแมทต่างๆไปแล้วแต่อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าให้น้องตาออมเลือกที่จะติดตะกร้าให้ทุกคนดูได้เนี่ย
อือฮึ
3 ร้านร้านไหนบ้าง
สามร้าน ร้านรองเท้าก่อนแล้วทุกคนน่าจะรู้จักให้คอก <laughs> เป็นที่หนึ่งในดวงใจรู้สึกว่ามันอาจจะ
ค่ะ โอเค
match ยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าคนที่ชอบแต่งตัวแบบเก๋ๆฉูดฉาด contrast หน่อยรู้สึกว่า
อืม
คอกตอบโจทย์
อ่า
แล้วก็ อันนี้ CPH Chap
อ่า
รู้สึกว่ามันมีหลายสไตล์แล้วก็คอลเลกชันเขาอะออกบ่อย
ค่ะ อืม
ออกบ่อยแล้วมีหลายสไตล์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะตอบโจทย์กับใครหลายๆคนมีทั้งแบบน่ารักมีเท่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบเสื้อผ้าเขาแบบมี
อ่า
detail เยอะอืม
พิกัดแหล่งช็อปออนไลน์บ้าง
ค่ะ ค่ะก็ส่วนใหญ่พิกัดหนูก็จะชอบlast look
อา
แอปฟ้าอะไรอ่ย่างงี้เพราะว่ามันจะมีแบบสมมติพวก
เออ
item แบบอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะสมมติใส่กับกระโปรงเงี้ยเราใส่กระโปรงสั้นแล้วอะเราไม่ได้อยากโชว์เนื้อขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราใส่เงี้ยมันก็เก๋
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นถุงเท้าเหรอ
เป็นถุงน่องเอ้ยเป็นเหมือนเขาเรียกปลอกขา
อ๋อ โอเค
ใช่แล้วมันก็จะเก๋อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
ใช่อันนี้ด้วย
อันนี้คือถุงเท้า
อันนี้ปลอกขาเหมือนกัน
ปอกขาอ๋อใส่ฝั่งนี้
ปลอกขา ใช่มันแบบฮาราจูกุอะเห็นไหม
อ๋อ อันนี้ก็คือเราซื้อจากแอปฟ้าโอ่เค
แอปฟ้าใช
ให้น้องฝากผลงานหน่อย
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากตาออมแล้วก็วง 4EVE ด้วยนะคะ เพลงล่าสุดของพวกเรานะคะ กักกักค่ะ ฟังได้ที่ YouTube ช่อง 4EVE นะคะ แล้วก็พวกเรามีหนังค่ะ ที่เล่นกัน 7 คนเลย
ค่ะ
The Cliché คุณชายค่ะ รอติดตามนะคะ
เออมีของฝากมาให้น้องด้วยเป็นแปรงแต่งหน้าของแบรนด์ชีเองนี่
เย้ อู้ ขอบคุณค่ะ อู้อยากได้มานานแล้ว
อันเนี้ยคือตั้งใจเลือกมาให้เป็นน้องดูเน่เป็นแบบ
หนูชอบมาก หนู
ซึ่ง
เอาจริงปะหนูช็อปพวกแบบเครื่องสำอางเยอะกว่าเสื้อผ้าอีกอะ
เราต้องไปเคาะโต๊ะน้องแล้วหรือเปล่าเออ
จริงเหรอ หนูชอบมาก หนูชอบแบบเกี่ยวกับพวกแต่งหน้าอะไรอย่างงี้มากหนูดูคลิปพี่ชีแบบตั้งแต่สอนแต่งหน้าตั้งแต่แบบแรกๆเลยอะชอบมาก
ค่ะ ขอบคุณมากก็วันนี้ขอบคุณน้องตาออมด้วยนะคะที่มา
ค่ะ
ติดตะกร้าให้เรานะคะบอกเลยว่าตอนนี้ 4EVE คือไป3คนแล้วยังเหลืออีกอยากดูใครอีกคอมเมนต์มาเราคิดว่าใครจะมาคนต่อไป
หนูคิดว่าฝ้ายก็น่า
นี
จะแบ่บมีอะไรมาโชว์เยอะอืม
ฝ้ายเขาแบบเท่เนาะเท่
ใช่
โอเคได้วันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย